เยนาคราเชสหัสสาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขูเวหาสยาเวหายสาเตวะนะชามัจปัต,ตาจิตังราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตายันตา,านาคราชานามาสีสุปันนโตเขมากาสีพุทโธสัญหาวิหิวาจาหีอุปังวะหะยันตานาคาสุปันนาสระณนะ สารณะมังารสูพุทธังชิตาวชิวรหัตเถนะสมุทัทางอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตทิมันโตยาัสสาิโนกาลกัญชามหาพิสังมาอสุราธานาเวคษสาเวปจิตติสุจิตติจปะปหาราโทนมุจี สหสตันจาาผลิตปุตตานางสักเทเวโรจานามกาสันในหิตางวาพลิงเสนางราหุพัฒมุป,ปาขามุงสมโยธานิพัฒนเตพิขูนางสมิติงว่านางอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตทาขามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมโจายสสาสหะเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโน ทศเ,เตทศธากายาสพเพนานัตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันวันโตยัสสิโนโมธมานาพิกามุภิกขูนางสม,มิติงวะนางเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวเยยะมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทม,มาคูปุรคกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคกิตานักขานิปุริปุรคกิตังวาอาคูมัน ท่าพระาหากาวสูนางวาสะโวเศโถสะโกปาคาปุรินทัโททเ,ทเตทสติทศธากายาสเพนานาตะวานิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยสะสสินโนโมธมานาภิกกรรมภิกขุนางสม,มิติวานังอัถาคูสหภูเทวาชาลมาคิสิรักเขยขาวริวะอริธากาจโรชาจะอุมาปุพานิธพานิสินโนวรุณาสหาธรรมมาจากตุตาจะอเนชากาสูเลยยรุจิราอาคูอาคูวาวะ วาสวัสเนสินโนทเสเต,เตทัศภากายาสพเพนนานตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสินโนโมโทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยเจโลหิตาวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสัตสิโน ทัเสตทศทากายาสัพเพมานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยศสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านางสุก,กากรุมหาอรุณาอาคูเวคณะสา,าสหะโอทาตะไครย,ยังหาปามโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตาหา,ร,า,ารักชามิสกาจยศสิโนธนนางอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติสทัเสตททศทากายาสัพเพนาะนะตะวนนิโน อิทิมันโตชุต the ิมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมธมานาพิกามุงพิขูนางสมีติวะนางเขมิยาตุสิตายามากัฏกาจะยัสสสิโนลมพิตกาลามเศถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปรินิมาทัเสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมธมานาพิกามุงพิขูนางสมีติวะนางสเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตะวานิโนนามันวะเนยะอาคันชงเย จันเยสสิถาสหาปวุธทธชาติมัคขีลังโอคติน,นะมะนาสวังทัเขโมคโคคละตะนังนาคังจันทวังจันทังวะอสิตาติตางสุพรามามประมัตโตจัปุตตาอิธิมัตโตสหสนังกุมารโรติโจสจ่าโสปาคาสมิติงวะนางสหัสพราม,มัตโกานางมหาพรามาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสังมา,ายโยยัสสิโสทเศระาอิสราอาคูปเจกะวะสวะติโน เตสันจมะมัชโตอาคาหาริโตปวาปร,ริวาริโตเตจะสับเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกม,มาราเสนาอาภิกามิปัดปัสสะกันหัดสะมันที่ยังเอถาคันหาถาพันท่ถาราเคนาพันธมัทุโวสมันตาปะ ริวาเรถะมาโวมุนจิตาโกจินังอิติตัฏฐะมาหาเสโนการหาเสนางอาเปสยัยปานินาตละมหัจจสรางกตังวาเพระวังยะถาปาวุสะโกเมโคธนัดยันโตสวิชุกโกตทาโสปัจจุวาหาวติสังุทโทอสศยังวเสตันจะสพังอภินยายะววคิตังวาจะขุมมาตะโตอามันตยิสัทถาสาวเกศาส,าสนระเตมาราเสนาอาภิการตาเตวิชานาถาพิฆโวเตจะอาตับปะมะกรุง สุตังวาพุทธสาวสสนางวีตะระเคหิปกามูเนสังโลมัมปีอินชย,ยุงสัพเพวิชิตตสังคามาพาติตายัสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ